สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้พบกับผมสมชายนะครับคลิปนี้ก็อยากจะมาขอบคุณ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ของผมนะครับ ผมก็ขอบคุณมากแต่ขอให้ทุกท่าน ให้ เม้นด้วยความสุภาพและก็ อย่าให้ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าผมก็เป็นนักออนไลน์มือใหม่ก็ยัง ยังไม่มีการบล็อกแล้วก็การ อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องผมก็ต้องเรียนรู้อีกต่อไปนะครับเอาวันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่อง การเหตุการณ์บ้านการเมืองนั่นแหละครับแต่ว่าขอออกตัวไว้ก่อนเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ว่าจะนายกอบจ นายกอบตหรือนายกเทศบาลอันนี้ ก็จะไม่ขอพูดถึงนะครับเพราะว่าตามความคิดของผมแล้ว มันก็จะแตกต่างกันกับ การเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่า คนพื้นที่คนในท้องถิ่นเขาก็จะเลือกคนที่เขาเห็นแล้วก็มันมีอะไรที่หลายๆอย่างที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันและเกื้อกูลกันมาเป็นคนท้องถิ่นใครท้องถิ่นมันอันนี้ผมก็จะไม่พูดเอ่ยถึงนะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อวานก็ได้ดูข่าว พลโทพลดอนนะครับที่เป็นได้ข่าวว่าเป็นคนของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สนิทสนมกับ ครอบครัว ชินวัตรมานานนมนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ผมก็จับประเด็นได้ว่า สถานการณ์การเมืองต่างๆทุกอย่างนะครับมัน เป็นการตัดสินใจของทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็จะมีนายใหญ่นั่นละเป็นแกนนำนะครับผมก็เข้าใจนะครับ ผมก็ขอเกริ่นไว้อย่างนี้ว่า คนเสื้อแดงเป็นคนที่ ผิดหวังหรือว่าอกหักตลอดชีวิตนะครับ ก็เพิ่งมาได้ ได้นายใหญ่กลับเข้ามาประเทศนี้ถ้าเป็น คนของเพื่อไทยจริงๆและเสื้อแดงสาย ที่ว่ารักนายกทักษิณอะไรก็จะจะไม่อกหักนะครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับด้อมส้มต่างๆก็เตรียมตัวเรื่องต้องอกหักหรือผิดหวังนะครับหรือว่าแกนนำเรื่อง กฎเรื่องที่มีการวินิจฉัยเรื่อง การล้มล้างการปกครองนะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นะครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วมันตามมาด้วย การยุบพรรคและก็ สี่สิบสี่ สสที่เสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎรก็กฎหมายมันบังคับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับว่า มันจะเกี่ยวถึงกับกฎหมายอาญาหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายแต่ก็กลัวกังวลนะครับก็อยากให้ คนคนรุ่นใหม่นะครับให้ใจเย็นๆแล้วก็อย่าไป ทุ่มสุดตัวนะครับเผื่อความผิดหวัง เอาอย่างนี้กันแล้วกันเพราะว่าคนเสื้อแดงต่อสู้กันมาสิบกว่าปีนะครับบางคนตั้งสิบ สิบห้าถึงยี่สิบปีนะครับก็คล้ายๆจะผิดหวังมาตลอดนะครับก็อยากจะให้ เชื่อมั่นในแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับที่อย่างไงตอนนี้มันก็แยกออกจากกันไม่ได้นะครับถ้าแยกออกไปก็มันไม่มีพรรคอื่นมันมีพรรคก้าวไกลแต่ว่าพรรคก้าวไกลนั้นอย่างไง ทาง ทางพรรคเพื่อไทยก็คงไม่ร่วมนะครับเพราะว่า มันมันคล้ายๆว่าเรามาอยู่แต่เป็นหัวหน้าอนุรักษ์นิยมมันความคิดความอ่านมันก็จะแตกต่างออกไปนะครับส่วนการเลือกตั้งอีกสี่ปีข้างหน้านั้นมันก็ลำบากก็เป็นอะไรก็ต้อง ให้ความไว้วางใจแก่แกนนำ ยุทธทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยกันแล้วกันนะครับกับนายใหญ่ที่จะพิจารณานะครับเพราะว่าตามความคิดของผมแล้วมันไม่มีวิธีอื่นนะครับที่จะ ช่วยรักษาประชาธิปไตยไว้นั่นเองก็เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนี้แหละรวมถึงคนรุ่นใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่น้องๆให้ใจเป็นกลางแล้วก็ ล่มๆอย่าใจร้อนเพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อกฎหมายแล้วก็เป็นอะไรที่อย่างล้มล้างการปกครองนี้เป็นเป็นอะไรอะไรที่ หนักที่สุดแล้วนะครับตามที่อายุหกสิบปีมานี้ก็เพิ่งก็เพิ่งเคยเห็นนะครับก็อยากจะฝากนะครับให้เชื่อมั่นในแกนนำของรัฐบาลชุดนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้ประคองประคองกันไปช่วงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเมื่อผ่านเวลาที่มันวิกฤตแล้วเราก็จะจะมีได้บ้างไม่ใช่ว่าจะเสียจะเสียตลอดไปก็ยังในมั่นใจในพรรคแกนนำสองพรรคนะครับซึ่งสองพรรคนี้แยกจากกันไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับขอให้คนรุ่นใหม่เอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนน้องๆที่มีความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างรวดเร็วหรือว่า สี่ปีต่อไป พรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาล คิดดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แค่เป็นฝ่ายค้านก็โดนขนาดนี้ และถ้าเป็นรัฐบาลจะขนาดไหนนะครับ ขอให้คนรุ่นใหม่คิดดีๆ และก็ไต่ตองมากๆนะครับ ก็ขอแค่นี้สั้นๆสำหรับนักออนไลน์มือใหม่อย่างผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ